กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป็นส้าจิ้นปีหนานแดงป๊อดพ่อแม่พี่น้อง กากินกับกินคาด กินแก้มกระพักปลูกเองนี่พ่อแม่พี่น้องโอ้จึงว่าผักกาดกับลาบ ยาวขนาด น้ำจะอีใส่ เอ่อน้ำมักป่าพ่อแม่พี่น้อง น้ำมักป่า รสชาติ พริก เข้มข้นขนาด หืม กรอบหวานที่ขนาดครับ หืม น้ำมักป่าท่านผู้ชม แนะนำเลย ผักนี่หวานกรอบ หืม ความงาม ใบเยอะ หืม อืม ต้นหนึ่งยาจะดับ หวานกรอบขนาดผักโอ้โหสุดยอด หืม ครับพี่แม่ อืม อื้อหือ ต้นเดียวกับอิ่ม กรอบ สูตรต้มนี่ต้องบอกว่าเลยหน้าแรงไปจะมีเพี้ยลุงนักก่อนนะ แต่จุลินทรีย์ หน่อกล้วยไล่แมลงได้ป่ะแม่น้อง จุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ ต้องจะใส่ใบทองหลางไปด้วย จุลินทรีย์หน่อกล้วยเวลาโฮดก็โฮดตึงต้นตึงลำต้นเลยป่ะแม่น้อง มันจะมีสารฝาดจากกล้วยอยู่เนาะ อาจจะไปเขือผัก เขือผัก ป้องกันแมลง แมงบ่นักนะผมไม่ไปน้อง จุลินทรีย์หน่อกล้วยข้าวทองหลางอาจจะช่วยได้ หืม ผักกาดหินขิวงัด อื้อหือ หวานกรอบ กรอบได้ประมาณพี่น้อง โอ้โหสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง อืม เข้มข้นสุดยอด โอ้โห แต่ตายเนี่ยชอบเพชรตลอดพ่อแม่พี่น้อง อืม <laughs> เผ็ดมาเต็มๆ โอ้โห เข้ากับมดป้อแม่พี่น้อง เผ็ด เข้มข้นขนาดป้อแม่พี่น้อง สั่งไปแล้วบ่เคยผิดหวัง ลำจะได้ลำจะอั้นป้อแม่พี่น้อง ส้าจิ้นร้านปี๋หนานแดง สี่แยกบ้านตั๊มบ้านตั๊มบ้านตั๊ม แพ้กายไปกายมาก็ลองจิ้มโมเนอร์ป้อแม่พี่น้อง ถ้าแพ้อยากจะกินรสชาติต้ม ไปสั่งเปิดเลย บอกว่าปีหนานแดงเอาแบบรสชาติต้มซาเลยเนอะนะเฮ้ยพริกเผ็ด เผ็ดขม เอาละป้อแม่พี่น้องโอ้โห ลำได้ลำว่าเมื่อนั้นได้กินเดียลำโมกส้าจิ้นเผ็ดขมป้อแม่พี่น้อง เผ็ดพริกป่นพริกพริกป่นพริกอย่างไรยังพอหมอกเอ้ยแก้มพริกกะเลียงหน้าหนาวหน้าแรงเข้าไปแหมเผ็ดขนาดเนาะ ต้มแซ่บแซ่บสมจื้อป้อแม่พี่น้องส้มเผ็ด บางกำจะเผ็ดนักน้อยเพราะว่าเปิ้นจะอ่า หั่น ซอยพริกขี้หนูเข้าไปตัวให้ป้อแม่พี่น้อง ก็จะได้มีแบบอรรถรสบางกำก็จะเผ็ดจี๊ดป้อแม่พี่น้อง ลำเหมาะหอมพริกป่นหอมมะนาวหอมอย่าง เหมาะขนาดป้อแม่พี่น้องไก่แป๊ะไก่มา ลองมาสั่งบอปีหนานแดงสี่แยกบ้านตั๊มเนอเนาะป้อแม่พี่น้องคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาป้อแม่พี่น้องไปก่อนเนอเนาะปะกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับผม